เลี้ยวได้เลยนะแต่คันของแจ็คเนี่ยนั่นแหละ ไม่เลี้ยวเลี้ยวไม่ได้ แต่ขับดี แต่ความเร็วมันก็ไม่ห่างกันกับคันนั้นมาก โอ้แทบไม่ได้คุม <laughs> ก็ยังเล่นได้สบายอันเนี้ย ดูไม่สะบัดสักนิด โอ้ ดูอันนี้มันขับชิวจัด โอ้ สบายเลยเงี้ยเอ้ยทำไมพอล้อแตกแล้วมันวิ่งเร็วกว่าจังวะ ล้อไม่แตกแม่งวิ่งสองแปด พอล้อแตกแม่งวิ่งสองเก้า ขออีกล้อหนึ่ง ซ้ายหน้า เดี๋ยว ไม่ใช่ขอแบบสามเลย ไอ้ลองดูแบบมันชอบโดนสามบ่อยไง แต่มันก็ยังพอเล่นได้อันเนี้ย
ขณะนี้ระบบจะทำการลบรถที่ไม่ได้ใช้ในอีกหนึ่งนาที
เร็วไม่ได้ โอ้ยเชี่ย ก็เล่นได้อันเนี้ยสามล้อก็ยังเล่นได้